กรุนดิกตราดอกจิกสัญลักษณ์ที่คุณเชื่อมั่นจากอดีตสู่ปัจจุบัน ล้ำหน้าด้วยเทคโนโลยีจากเยอรมันระบบโมดูลวงจรโคแชสซิสกินไฟน้อยป้องกันไฟดูดมีให้เลือกมากแบบ ตั้งแต่ขนาด 15 นิ้วแบบประหยัด จนถึง 20 นิ้ว 4 ลำโพงเสียงดังกังวานและ 26 นิ้ว 4 ลำโพงพร้อมรีโมทคอนโทรลกรุนดิกซูเปอร์คัลเลอร์ทุกรุ่นประกัน 1 ปีกรุนดิกเจ้าแห่งโทรทัศน์สีเยอรมัน
อนาคตของครอบครัวคุณอบอุ่นมั่นคงกับประกันชีวิตศรีอยุธยาที่มั่นคงมากว่า 30 ปีประกันชีวิตศรีอยุธยาให้คุณอุ่นใจและมั่นคง
คอนโดมิเนียมประหลาดที่ต้องทุ่มทุนสร้างผู้หญิงคนนี้ผู้ชายสองคนนี้และความสนุกครบเครื่องแบบนี้ฉลองภักดีวิจิตรนำมาให้คุณเปิดโลกมหาสนุกสนุกแบบยิ่งใหญ่และทุ่มทุนเปิดโลกมหาสนุกวันนี้เฉลิมไทยสยาม
มิติใหม่ Faster Z Space Cab ห้องโดยสารกว้างใหญ่กว่าเดิม หลังคาสูงขึ้น 80 มิลลิเมตร ปลอดโปร่งสบาย พื้นที่หลังเบาะกว้างขวางถึง 420 มิลลิเมตรให้คุณเก็บสัมภาระเบาะปรับเอนได้อีกระดับของความสุขสบาย Faster Z Space Cab สบายสไตล์เก๋ง Faster Z Space Cab อนาคตของครอบครัวคุณอบอุ่นมั่นคงกับประกันชีวิตศรีอยุธยาที่มั่นคงมากว่า 30 ปีประกันชีวิตศรีอยุธยาให้คุณอุ่นใจและมั่นคง
คอนโดมิเนียมประหลาดที่ต้องทุ่มทุนสร้างผู้หญิงคนนี้ผู้ชายสองคนนี้และความสนุกครบเครื่องแบบนี้ฉลองภักดีวิจิตรนำมาให้คุณเปิดโลกมหาสนุกสนุกแบบยิ่งใหญ่และทุ่มทุนเปิดโลกมหาสนุกวันนี้เฉลิมไทยสยาม
น่ารักจังเลยนะคะคุณแม่ค่ะ
ฟรีจากบริสชุดแขวนแสนรักใช้แขวนของส่วนตัวเครื่องประดับของแสนรักเพียงส่งฝากล่องบริสขนาด 25 บาทขึ้นไป 1 ฝาพร้อมสแตมป์ 2 บาทมาที่ตู้ปนกลาง 820 กรุงเทพหมดเขต 31 มกราคม 2529
กองทัพบกขอเชิญท่านร่วมอนุโมทนาโดยเสด็จพระราชกุศลกฐินพระราชทานที่วัดราชนัดดารามกรุงเทพมหานครในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้เวลา 14 นาฬิกา และทำการตรวจรักษาโรคจากชุดแพทย์เคลื่อนที่โดยไม่คิดมูลค่า สำหรับผู้มีจิตศรัทธาจะบริจาคทรัพย์ขอเชิญบริจาคได้ที่บริเวณงานในพิธีและที่กรมสวัสดิการทหารบกโทรศัพท์โทร 414105 และโทร 410059 นักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 28 ร่วมกับมูลนิธิวิ่งเพื่อสุขภาพและธนาคารทหารไทย ขอเชิญพี่น้องประชาชนวิ่งเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายน รวมใจถวายความจงรักภักดีจาก 15 จังหวัดสู่กรุงเทพมหานคร ในวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าเวลา 7:30 น.และชมพิธีถวายราชสักการะของนักวิ่งเกียรติยศ เสร็จพิธีแล้วขอเชิญวิ่งระยะทาง 5 กิโลเมตร มีรางวัลสำหรับผู้ชนะแต่ละประเภทและรางวัลพิเศษ สมัครได้ที่กองทัพภาคที่ 1 และธนาคารทหารไทยทุกแห่งตั้งแต่บัดนี้ รายได้ทูลเกล้าถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ขอเชิญชมพิธีสวนสนามนักศึกษาวิชาทหารประจำปี 28 ในวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายนศกนี้ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกา ณ สนามกีฬากองทัพบก ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพมหานคร ชมการแสดงต่างๆ เช่น การแสดงโดดร่ม การบริหารประกอบอาวุธ การแสดงยิงปืนฉับพลัน กองทัพบกและกรุงเทพมหานคร ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2528 และเลือกตั้งสมาชิกสภาเขต ในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2528 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาโดยพร้อมเพรียงกัน